สวัสดีจ้า
เป็นยังไงบ้างคะสุขภาพตอนนี้
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากปวดปวดเมื่อยๆอยู่ก็เลยก็ได้ไปตรวจสุขภาพภายในมา ทีนี้หมอบอกว่าเจอเนื้องอกสองเซนแต่ว่าคุณหมอไม่ได้มีการรักษาอะไรก็คือรอให้มันโตหรือว่า เลือดมันไหลไม่หยุดหรือว่าอะไรก็คือรอตัดมดลูกทิ้งอย่างเดียว ก็เลยจะหันกลับมาดูทางสมุนไพรช่วยให้ช่วยเรื่องการดูแลเรื่องมดลูกอะไรพวกเนื้องอกอะไรประมาณนี้แหละ
แปลว่าพี่โชคดีแล้วที่พี่ได้มาดูสมุนไพรณตอนนี้นะคะคือสมุนไพรหมอเส็งอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้ว แล้วคราวนี้นะคะถ้าเป็นสมุนไพรหมอเส็งหนูจะแนะนำให้พี่กินเป็นว่านชักมดลูกสูตรสองคือตัวนี้จะช่วยในเรื่องของประจำเดือนมาไม่ไม่ปกติตกขาวหนาวในเป็นซีสต์เป็นช็อกโกแลตซีสต์คือไปตีเลือดที่มันเป็นก้อนให้สะอาดให้มันเป็นก้อนให้มันแตกออกมาแล้วก็จะไหลมาเป็นประจำเดือนก็คือว่านชักมดลูกสูตรสองตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เปรียบเสมือนไม้กวาดเน้นในเรื่องของการรักษาออกฤทธิ์ในการรักษา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วชัดเจนมากที่สุดคือตัวนี้นะคะแล้วนะคะจะแนะนำให้ทานยาบรรเทาการปวดเมื่อยร่วมด้วย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ในเรื่องของการเลือดข้นเลือดหนืดการที่เราเป็นเนื้องอกก็คือเลือดเป็นก้อนตัวนี้จะไปช่วยตีเลือดที่เป็นก้อนให้ละลายออกมาและให้กลายเป็นประจำเดือนที่หลุดออกมาจากจากมดลูกของเรานะคะแล้วก็เสริมด้วยขมิ้นชันตัวนี้นะคะให้ทานคู่กันสามตัวนี้ แล้วหลังจากที่พี่กินไปแล้วสักสามเดือนนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บข้อมูลกันอีกทีนึงนะคะว่าหลังจากการกินว่านชักมดลูกสูตรสองของหมอเส็งกับยาบรรเทาการปวดเมื่อยขมิ้นชันแล้วอาการของพี่เป็นยังไงบ้างแล้วเราก็ค่อยมาเก็บข้อมูลเพื่อเอาไว้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆที่เขามีปัญหาเหมือนกันแล้วก็คือเหมือนให้เราเป็นครูเหมือนเราได้บุญด้วยเป็นบุญเป็นบุญสำหรับเราแล้วก็กับเพื่อนๆร่วมโลกของเราที่มีปัญหามดลูกเหมือนกันเพราะว่าผู้หญิงไทยทุกวันนี้เป็นเนื้องอกเยอะมากและเป็นมะเร็งปากมดลูกเยอะมากถึงต้องมากินยาว่านชักมดลูกสูตรสองของหมอเส็งเพื่อที่ไปกวาดเลือดที่ตกค้างจากประจำเดือนมาไม่หมดขับออกมาเพื่อให้มดลูกเราสะอาดแต่ถ้าพี่กินเข้าไปแล้ว จนดีขึ้นแล้วหายแล้วก็หนูจะขอแนะนำให้พี่กินว่านสูตรสองไว้ต่อเนื่องนะคะเพราะว่าถ้าเรายังมีประจำเดือนอยู่ การขับออกประจำเดือนมันก็ไปไม่หมดคราวนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องซีสต์และเนื้องอกตามมาแต่ถ้าพี่ไม่กินพี่พี่เป็นและต้องผ่าตัดมดลูกมดลูกผู้หญิงจะ control ผู้หญิงก็คือจะช่วยในเรื่องของปรับสมดุลของร่างกายของเราถ้าเกิดไม่มีมดลูกจะทำให้เราอ่ะผิวพรรณแห้งเหี่ยว ไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วถ้าคนที่มีสามีจะไม่มีน้ำหล่อลื่นหน้าตาก็จะทรุดโทรมแห้งเหี่ยว อารมณ์ทางเพศก็ไม่มีก็คือมีปัญหาเรื่องครอบครัวแน่นอนแต่พี่โชคดีแล้วนะคะที่พี่ได้มาเจอว่านชักมดลูกคุณหมอเส็งถ้ายังไงก็ขอฝากชุดนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ